อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น Ragnarok Landverse นะครับ วันนี้มากับเซิร์ฟ Genesis หลังจากที่เลื่อนเปิดไปหนึ่งวันจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทยนะครับ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกัน คิดว่ากูจะได้ไปเกิดใหม่ซะแล้ว ดีที่ไม่รุนแรงมากครับ วันนี้เซิร์ฟเปิดวันแรกก็เลยจะมาแนะนำครับว่ากิจกรรมตอนเปิดเซิร์ฟของเซิร์ฟ Genesis เนี่ยมีอะไรบ้างห้ามพลาดอะไรแล้วก็ทำยังไงนะครับไปไปดูกันกิจกรรมแรกครับผมเป็นกิจกรรม Monster Hunting Season หนึ่ง นี่ถ้าเขียน Season หนึ่งนี้เดี๋ยวมี Season สอง แน่นอน นะครับรายละเอียดกิจกรรมก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้ไปถึง ยี่สิบสี่ เดือนหน้า April April อ่าขั้นตอนการทำก็คือไปคุยกับ Monster Hunting ตรงกลาง pond คนนี้นะครับ เพื่อเป็นการรับ quest อ่า quest ก็จะเริ่มตั้งแต่เลเวล ยี่สิบถึงสี่สิบอ่า สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ นี่แล้วก็ quest สุดท้าย แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย อ่าถ้าทำ quest ทั้งหมดได้อะไรก็คือได้ตัวนี้เลยครับ เป็นไข่ rare การันตีเลยว่า rare ออกแน่นอนนะครับสะสมครบสี่ฟองเอาไปลุ้นแลก epic ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ใครจะลุ้นก็ลุ้นแต่ไม่ใช่กูตอนนี้แน่นอน quest ก็จะเริ่มจากเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งใน Web มันเขียนว่า ยี่สิบ มันผิดนะครับ เริ่มได้ตอนเวลยี่สิบเอ็ด มันก็จะทำการสุ่มให้เราไปตีมอนตาม map ต่างๆ ตามให้ครบจำนวนนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันสุ่มตามเลเวลความยากง่ายหรือยังไง แต่ถ้าแนะนำก็คือเวลยี่สิบเอ็ดปุ๊บมารับเลย ก็จะได้แอนเฮลประมาณนี้ครับ map มันก็จะง่ายหน่อย ตีเสร็จครบจำนวนก็ไปส่งนะครับ แล้วก็รอรับของได้เลย หรือใครจะไปกดไว้ก็ได้นะครับ แล้วเวลสูงๆค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมี tier tier สองนี่ก็สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ตามข้อมูลใน Web นี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่ Rol เว็บ Official ของเขานะครับ แล้วก็ quest ต่อไปครับ เป็น quest Card Hunting Challenge นะครับ มีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า วันนี้นะครับ ถึง ยี่สิบสี่ เดือนหน้าเหมือนเดิม ภารกิจก็แสนจะง่ายครับ แค่เพื่อนๆไป drop การ์ดมา หนึ่ง อันนะครับ quest แรกคือไป drop การ์ดมา หนึ่ง ใบ แล้วก็มาคุยกับพี่คนนี้ พี่ปิดตาตาบอดตัวนี้ ส่วน quest ที่สองครับ ให้เอาการ์ดที่ได้มา สอง ใบนะครับ โดยที่ต้องแตกต่างกันด้วย drop การ์ดสองใบแหละ เออ ง่ายปะ ไอ้เหี้ยกูจะได้ตอนไหนวะเนี่ย ภารกิจที่สามครับ เอาการ์ดที่เราไม่ใช้นะ โยนเข้า collection card ตรงนี้นะครับ นี่การ์ด collection มุมขวาบนตรงนี้ โยนเข้าไป แล้วกด add card to my collection แล้วก็มาคุยกับพี่ตาบอดเขาเหมือนเดิม เอาไปเลยฮะ ไข่สองฟอง uncommon แน่นอน สาธุ <laughs> หยอกหยอกต่อไปครับ เป็นภารกิจของ Guild Level Rush Event นะครับ ก็คือน่าจะเป็นการแข่งเพื่อ up level Guild ซึ่งอันนี้ข้ามไปครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย อยู่ห่างไกลจากเขาเหลือเกิน อันนี้น่าสนใจครับ ภารกิจนี้คือดีมาก เป็น Level Up Milestone ก็คือการให้เราเก็บเลเวล แล้วก็ได้ของรางวัลต่างๆ ตามเลเวลนะครับ ทุก สิบ เลเวล อ่า ระยะเวลาก็คือวันนี้ถึง สิบห้า นู่นเลยครับ เดือนถัดไปหลังจาก April เดือนเมษ นะครับวันที่ สิบห้า ก็คือพอเราเวล สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ทุยเรามาคุยกับพี่คนนี้ครับ Level Up Milestone แล้วเขาก็จะให้กล่องให้ของขวัญเรามานะครับ มีตั้งแต่เร่งมีแหวนเช่า เจ็ด วัน มี orange ให้ด้วยนี่ Blessing เอ จี Battle Manual แถมวิ่งให้อีก สอง ชั่วโมง คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เราเก็บเวลได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ เวล สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อย่าเพิ่งไปเสียตังค์ซื้อยา เงินมันทองมันหายากครับต้นเกม มาเปิดกล่องเอาพวกนี้ไปปั๊มก่อนนะครับ เงินหมดแล้วค่อยว่ากัน เอ้ย ยาหมดแล้วค่อยว่ากัน หนึ่ง ไอ ดี หนึ่ง ครั้งนะครับ หนึ่ง ไอ ดี รับได้ หนึ่ง ครั้ง อ่า ก็มากดที่พี่คนนี้ ส่วนภารกิจต่อไปครับ เป็นภารกิจ Level Up Challenge ก็คือท้าให้เพื่อนๆเนี่ย เวลให้ถึง หนึ่งร้อย คนแรก อ่า เพื่อนๆก็จะได้ reward ก็คือของขวัญก็คือ อ่า เนี่ย costume อันนี้นะครับ แล้วก็นี่เลย โน หนึ่ง เสร็จแล้วเพื่อนๆที่เลเวลร้อยเนี่ยครับ แต่ละ job นะครับ แต่ละ job แต่ละคลาสจะได้ costume นะ เออ หมายความว่าก็คือเนี่ยมีกี่ job เพื่อนๆก็ต้องเป็นเวลคนแรกให้ได้นะ แล้วก็จะถูกสถาปนารูปปั้นครับ แล้วก็พร้อมชื่อของคุณเนี่ยที่พอนเนล่าเป็นเวลา หนึ่ง ปีเฮ้ยอยากอยากมีชื่อขึ้นมาล่ะอ่ะอยากมีชื่อขึ้นก็ก็ต้องเอาหน่อยอะนะ แต่มันไม่ต้องหลังขดหลังแข็งเหมือนเมื่อก่อนครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มี bot แต่ก็ต้องอัดฉีดเรื่องเม็ดเงินกันหน่อย ภารกิจต่อไปครับ อันนี้ costume มารันโดสายแฟชั่นไม่เอาเราข้าม สายไข่เราข้ามเราไม่ไหวแล้ว เรามันชนชั้นติดดินฮะซื้อแพ็คน้อย แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นที่ใครอยากเติมนะครับ First Refill เดือนนี้มาแล้ว เติมเวล ห้าสิบ เอาไปเลยหมวกโปลิงน่ารักอยู่นะ บวก status อะไรไปดูเอานะครับ แล้วก็เป็น top up milestone ของเดือนนี้นะครับ อ่า เติม สามร้อยห้าสิบ เอาไข่ rare ไป สอง ฟอง เฮ้ย <laughs> ใครอยากได้ไข่ rare สอง ฟองเนี่ยก็เติมไปเลยครับ สามร้อยห้าสิบ ไอออน ของแถมเด้อ อ่ะ เท่านี้ครับผมที่กิจกรรมที่เขาอัปเดตมาช่วงเปิดเซิร์ฟ ยังไงก็เล่นเกมให้สนุกครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ดูรอบข้างด้วยเผื่อเกิดเหตุ after ชง after shock มาอีก อย่ามัวแต่นั่งกดเล่นเกมล่ะนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันเว้ยวัยรุ่นอ๋อแล้วก็อย่าลืมครับว่าใครที่เล่น AirDrop หรือว่าเล่นกิจกรรมตอน closed beta ไว้เข้ามารับของด้วยนะครับ ที่ตรง AirDrop ตรงนี้เนี่ยครับเขาก็จะมีให้กด Claim Reward ก็กดไปนะครับ ว่าเราทำภารกิจอะไรสำเร็จบ้าง แล้วก็มี Grand Launch Quest นะครับ quest ที่ดำเนินอยู่ตอนเซิร์ฟเปิดอ่า Level Up Challenge แล้วก็ Monster Hunting Card อะไรเงี้ยครับอ่านี่มี Yggdrasil Monster Hunting ด้วยเห็นไหมครับ top ร้อย top หนึ่งถึงสิบ Kill Monster ได้ร้อย point พัน point เนี่ยครับ ได้ Ilu Ori Gacha Master นี่ก็ได้เห็นไหมนี่เป็น quest ลองเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ส่วนคนที่เล่นเซิร์ฟ Global มาก่อนก็ Global Player Quest นี่มีแจกเห็นไหมเออแจก Silver Package ด้วยนี่แจก Gold Package ด้วย ลองเข้ามาดูกันได้ครับสำหรับผมอะเหรอแพ็ค Silver Package ซื้อแพ็คเดียวครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตตัวละครคลิปหน้าแล้วกันว่าผมเติมแพ็คนี้ไปแล้วผมได้อะไรมาบ้างนะครับหนึ่งอาทิตย์เหมือนเดิม กูจะ earn ไหมแต่ดูทรงแล้วเซิร์ฟนี้ อาจจะ earn ยากนิดหน่อย ไม่รู้ครับแล้วแต่ดวง ไว้เจอกันใหม่เว้ย ไปละ